มึงอะไม่มีสิทธิ์พูดเลยว่าคนอื่นเสือกเพราะมึงอะที่หนึ่ง
เอาจริงๆนี่คือรักมากนะเลยต้องพูด
อืม อืม
มีอะไรติดฟัน
พี่น้องวันดีสวัสดีจ้า หลายๆคนชอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยเป็นพี่น้องกันเนี่ยต้องคุยกันในทุกเรื่องหรือเปล่า
อืมคำตอบก็คือไม่
นี้ <laughs> วันนี้เนี่ยเราพวกเราเนี่ยก็จะมาเป็นหัวข้อนะ
<laughs> อ่า
ขึ้นเหมือนกับครั้งที่แล้วเลย
โอเค
เป็นพี่น้องกัน
<laughs>
ต้องคุยกันได้ทุกเรื่องมันจะมีหัวข้อ
เดี๋ยวจะมีหัวข้อที่เราคัดมาแล้วเราได้
เออ
เออ
ทำการคัดเลือกมาแล้วว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่มันควรจะพูดคุยกันตรงๆได้กับพี่น้องเป็นเรื่องหนักใจ
มันเป็นเรื่องเออ
แล้วก็เราก็จะมาคุยกันว่าเราจะคุยในหัวข้อนั้นนะยังไงกับพี่น้องของเรา
อืม
อืม
อ่าไหนสรุปเป็นประโยคสั้นๆยังไง
อืม
มึงยังให้หมูดู หัวข้อที่หนึ่งอะไรครับคุณปาล์ม
หัวข้อที่หนึ่งปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
ปัญหาเรื่องนอนกรนปัญหานอนกรน
ปัญหานอนกรน
เราจะบอกพี่น้องเรายังไงว่านอนกรน
ด่า
ได้ไง
เมื่อคืนกรนอีกแล้วนะรำคาญอ่ะแต่สุดท้ายอาจจะไม่ได้จบสวยแบบแบบที่ต้องการ
บ้านเราก็ประสบปัญหานี้จริงๆ
อืมใครใครบ้างชี้เลยจิ๋ว
ก็ ทุก
ให้มันจบจบไป
กอ กอปอยจอยมีเจปามนิดหน่อย
แต่เมื่อคืนก็จิ๋วนะ
จริงเหรอ
เออเมื่อคืนจะนอน
อ่ะสรุปกรนทุกคนวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนอนกรนกรนให้ครบทุกคนแค่นั้นเองสมมติเราเป็นคนนอนแบบเงียบมากแล้วพอเราแบบคนอื่นกรนเราก็ตามตามไปเลย
เราลองทำพร้อมกันสี่คนไหมหนึ่งสองสาม
มันได้ยินเหรอ
ปอยบอกปอยมีวิธีแก้เมื่อกี้
ก็ต้องแยกกันนอน
อ่า
ทางออกของปอยคือแยกกันนอน
อืม
อ่า
ซึ่งอยู่ในคลิปที่ชื่อว่าเป็นพี่น้องกัน ต้องคุยกันได้ทุกเรื่อง แต่มันแยกไปนอนห้องอื่นอันนี้วิธีที่ก็ใช้จริงๆก็จะกำหนดตัวเองไว้ก่อนเลยว่าถ้าเรากลนเนี่ยไม่ต้องอารมณ์เสียไม่ต้องโมโหเวลามีคนมาปลุกเรากลนก็คือเรากลน
อืม เรียกว่าสามารถปลุกได้ปลุกเลย
ปลุกเลย เออเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งสี่คน
เออ
คืออะไร
จะไม่มีการโกรธกันถ้ามีใครกรนแล้วมีคนปลุกโอเคไหม
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสามเอ๊
เฮ้
อ่ะปัญหาที่สอง
ปัญหา
อ๋อปัญหาที่สอง
ก็คือเรื่องของความรัก
อ่า
ความรักบ้างพี่ชายหรือน้องชายมีแบบแฟนงี่เง่าอะไรอย่างนี้แล้วแบบอาจจะกระทบถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเตือนพี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบคลั่งรักมาก
อืม
ทำไมมองหน้าฉันล่ะ
คลั่งรักอยู่นั่นแหละ
อย่าให้ฉันพูดนะ
อะไรเหรอ
วิธีก็คืออย่าพูดค่ะเดี๋ยวทะเลาะกัน
ไปหาในพันทิปมาเช่นสมมุติว่าน้องสาวของเราเนี่ยติดแฟนมาก
อืม
ติดแฟนคุยคุยโทรศัพท์ตลอด
แล้วกลับมาบะ
มึงหมายถึงใครวะ
ในพันทิป
อ๋อโอเค
อยู่กับแฟนแบบสิบแปดชั่วโมงที่ที่เหลือก็คือกลับมานอนเราจะมีวิธีเตือนยังไง
เป็นมึงมึงจะทำไง
มันเหลือเจ้าหกชั่วโมง ที่ว่าเนี่ย
เอาเอาเป็นเคสก่อนแฟนงี่เง่าจนเราเห็นว่าพี่น้องเรามันเป็นทุกข์แล้วเราจะเตือนมันยังไงเราจะคุยกับมันยังไง
ก็บอกมันเลย
บอกมันตรงๆอ่านี่คือข้อหนึ่งอ่า
อ่า
เออ
บอกข้างๆก็ได้นะบอกข้างล่าง
ข้างล่างไม่ใช่หูนะ บอกตรงๆเนี่ยน้องใช้บ่อยแต่ว่าแบบไม่ได้พูดแบบจิกกัดอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีอะไรแบบค่อยๆคุยกันนะอะไรอย่าง
อืม อ๋
อืม
งี้
อ
ก็คือบางทีการที่แฟนกันทะเลาะกันอ่ะมันจะมีมวลอะไรไม่รู้ที่เหตุผลตรรกะมันจะหายไปแล้วเจ๊ปาล์มก็เข้ามาด้วยด้วย
เป็นผู้มีตรรกะเข้ามา
เออด้วยด้วยตรรกะของคนนอกที่ไม่ได้มีความรักอะไรเนี่ยเข้ามาเพื่อเข้ามาเคลียร์ตรงนี้ให้
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ต้องเตือนคนคนในก่อน
อ่า ก็คือ
จิ๋ว
ไม่แต่เตือนตรงๆมีอีกเคสหนึ่งที่น้องปายเคยโดนเจ๊ปามเตือน
อ๋อ เออ เออ
มึงนี่ชอบเตือนกันเหมือนกันนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกกูเสือก
อีกเรื่องหนึ่งที่น้องปายเคยโดนเตือนคือตอนทำป
อ่า
.สี่ คลิปหนึ่งน้องปายตัดไม่เสร็จสักทีแล้วมีวันหนึ่งน้องปายเปิดประตูออกมาจากห้องแล้วทุกคนก็นั่งเรียงกันแล้วก็บอกว่าพวกเรารู้สึกว่าจิ๋วอะติดกิ้งมากเกินไปจิ๋วตัดคลิปไม่เสร็จสักทีก่อนจะออน
ใช้เวลากี่เดือนนะตอนนั้น
หนึ่งเดือน
ปรบมือ
ปอยกับก้อมีไหม
พอจะถามเก็บข้อมูลอยู่ให้เป็นการระบายเว้ยเป็นให้เจ๊ปามระบายหรือให้
อ๋อ
เสือกแหละ
คนอื่นระบาย
อยากรู้แหละ
อยากรู้จริงๆจะไปบอกมา
มึงไม่มีสิทธิ์พูดเลยว่าคนอื่นเสือกเพราะมึงอะที่หนึ่ง
ของก้อนเนื่องจากเป็นพี่ใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสิ่งที่เราผ่านมาก่อนเนี่ยไปไปบอกเอาประสบการณ์ที่ก็เจอเนี่ยแล้วเราก็มองเห็นอยู่แล้วว่าปลายทางมันจะจบยังไงก็เอาก้อนเนี้ยไปใส่ให้
อืม อืม อืม
ใส่ไว้ในไหน
ใส่ไว้ในตัมไดนะลองเออลอง
ไมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ในตรงที่เป็นปุ่มถังขยะข้างล่างอะลากมึงลงไป
อืม
หัวข้อต่อไปขี้มูกติด
อันนี้คือบอก
ติดตรงไหนติดตรงไหนปะ
อี
เราจะบอกพี่น้องยังไงเรื่องขี้มูกติดที่เจอบ่อยๆก็คือบอกเลยตรงๆ
ไม่แต่ถ้าเป็นพี่น้องไปเจออยู่กับพี่น้องแล้วเราอยู่ข้างนอกที่มีคนอื่นอยู่ด้วยอย่าง
เออ
อ่
เงี้ยเราจะบอกเขายังไง
เออ
า
สมซิกสมมติจิ๋วเป็นคนขี้มูกติด
อ่า
อืม
อ่ะ
ปอยเป็นคนนอกคุยกับจิ๋วอยู่
เออ
อ่า
คุณปอยสวัสดีค่ะ
ครับผม
ไม่โว้ได้
เหมือนเดี๋ยวนะมันเหมือนโรคจิตอะ
แล้วถ้าสมมติว่าน้องปอยคุยกับปอยอยู่เงี้ยน้องปอยอะน้องปอยรู้จักก้อนน้องปอยขี้มูกติดน้องปอยต้องทำยังไงต่อ
ไม่มันต้องหัน
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้
ขอขอตัว
หันหน้าไปแบบ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วเราติดอยู่ที่เสื้ออีกคนนึง
คุณสมหมายค่ะ
เดี๋ยวผมคืน ผมคืนให้ครับ
ได้ก็พี่
วิธีถัดมาก็คือสมมตินั่งกันอยู่ในบ้านแล้วแบบว่าจะบอกจิ๋วว่าขี้มูกติดก็จะไปบอกเจ๊ปามแทน
ทำไม
เดี๋ยวจิ๋วก็จะรู้ตัวเองเช่นเอ๊น้องปามมันมีอะไรติดไหมนะตรงจมูกเออ
น้องว่าหมอ
อ่าแล้วจิ๋วก็จะจับไปเอง
เออแต่อันเนี้ยน้องว่าเคยทำเหมือนมันเป็นหลักจิตวิทยาป่ะวะเขาก็จะแบบทำ
ไป
เออ
ด้วยอ่ะเออ
ด้วยเออ อ่า
อย่างนี้ถ้าเกิดมีอะไรติดข้อศอกก็จะ
ก็จะเหยียบขี้มา
ไม่มีนะ
อ่ะโอเค
มีอย่างอื่นไหมหรือแบบบอกเร็วๆ
คิดว่า
ว่าติด พอมีวิธีนี่หว่าเออนี่ทำเคยทำกับเพื่อนบอกเพื่อนว่าเอาจริงๆนี่คือรักมากนะเลยต้องพูด
อืม อืม อืม
มีอะไรติดฟัน
ซึ่งอะไรที่ติดมาก็คือขี้มูก
และนี่คือหัวข้อขี้โม
อ่ะหัวข้อถัดมา
พี่น้องทำของของอีกคนหนึ่งพัง
หรือหาย
หรือหายทำของสำคัญหาย
หรือหาย เออแล้วเราจะแบบไปสารภาพหรือเราจะไปบอกยังไงดี
อืม อืมไอเรื่องของเสียเนี่ยวันนั้นน่ะปอยโทรมาหามาน้ำเสียงเหมือนโดนไทแรนโนซอรัสกัด แล้วบอกมาว่ามาปอยนั่งทับตะปูกางเกงว่ายน้ำขาดตายวัยอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกางเกงว่ายน้ำขาดโทรมาโวยวาย
กับแม่
ของแม่
แล้วในหัวกูขาดรูเท่านี้กลับมาขาดรูเท่านี้กูถามว่ามันมีใครเห็นวานมึงไหมเนี่ย
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเรา ประเด็นของเราคือของหายของพังเราจะบอกยังไงอ่ะพวกเราเคยทำของใครพัง
เออ
เออเคยไหมวะ
หรือหายกันบ้างไหมในพวกเรา
แม็กบุ๊กน้องวายตัว
คือวันนั้นน่ะจิ๋วอะจะนอนแล้ว แต่ว่าคอมอะมันยังเหมือนอัพโหลดอะไรอยู่สักอย่างเออจิ๋วก็บอกว่าเจ๊ถ้าสมมติว่ามันเสร็จแล้วอะให้เจ๊อะช่วยพับแล้วเอาไปเก็บให้หน่อยแล้วเจ๊เล่นเกมเจ๊ก็เออ
เออเออ อืม
พอกอเดินเข้ามาในห้องแบบไปกินเหล้ามาเดินเข้ามาในห้องกอกอเอาคอมจิ๋วไปเก็บดิ แล้วมันก็ไปวางไว้บนโต๊ะแต่บนโต๊ะนั้นน่ะมันมีมีผ้าอยู่ผืนนึงมันก็เลยถลายลงไปแล้วมันคว่ำหน้า
เออ ลงมา
แต่ประเด็นคือก็บอกจิ๋วยังไง
อารมณ์เสียไปเลย
กอดไปเลย
งนเงียดงนเงียดซึ่งวันนั้นพอก็แบบไอ้หยาไม่ทำหมดเลยกันแล้วมันก็เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกจ้างมาเถอะ
ก่อนไปเลย
จ้างมาเถอะสี่หมื่นกว่าบาท
เออ
อ่าวิธีที่สองของหายของศิลปินท่านหนึ่ง
รูปวาดสำคัญหายไปล่าสุดก่อนกลับหาดใหญ่ลืมรูปวาดสำคัญไว้บนรถแท็กซี่ซึ่งตอนแรกคิดว่ามีแค่เป็นรูปของม้าก็เสียดายแล้วหนึ่งเปาะอีกเปาะหนึ่ง
เออ
<laughs> เสือกมีรูปของปอยอยู่ในนั้นด้วย
แล้ววิธีมึงคืออะไรให้แม่มึงมาบอกกู
ไม่วิธีก็คือไม่บอกเงียบ
รีก็คือเงียบไปเลย
เงียบไป
เป็นพี่น้องกันต้องคุยกันได้ทุกเรื่องว่าเรามั่นใจมากนะมาทำคลิปสอนคนอื่น
เรื่องนี้ แล้วเรื่องนี้จบตรงที่ปอยมาบอกเจ๊แทน
อ่ะเอาจริงๆอ่ะถ้าต้องบอกอ่ะจะบอกยังไง
อ่า
ก็ต้องบอกอ่ะเลยท้ายอาจ
เออก็บอก
ซื้อคืนไหม
จะเออซื้อคืนหรืออะไรเงี้ย
แต่เคยซื้อคืนกันเหรอ
ไม่เคย
ของกอกอคิดว่าถ้ากอจะต้องบอกจริงๆก็คงจะบอกเป็นเหตุเป็นผลว่ามันเกิดเหตุอะไรมาหนึ่ง สอง สาม สี่ผลมันเลยกลายเป็นว่าหายไปแบบนี้พังไปแบบ
แล้วหงุดหงิดมึงอะ มึงไม่พูด มึงไม่พูดอะไรเลย
ไม่อันนั้นมันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
คือมันเป็นพี่น้องกันเราไม่ได้ทำลายข้าวของกันเองอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะน่าโมโหมันจะน่าโมโหตรงที่มันมีการไม่บอกหรือมันมีการโกหก
แต่ว่ากูต้องโมโหแล้วเพราะมึงสองคนไม่บอกกู
อ่าโอเคนี่ก็เป็นเรื่องของของหายของพังครับผม
เย้
เรื่องถัดมาคือเรื่องอะไรเรื่องสุดท้ายของเราน่าตื่นเต้น
มา เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายก็คือ
เย้
ยัง
เรื่องของกลิ่นปาก
อ่า
แล้วใครเป็นคนเสนอประเด็นนี้มานะ
ก็คือซอ
เย้
อะไรอ่ะไอ้มัน present อะไรเราจะบอกคนที่กลิ่นปากเหม็น
ยังไง
เราบอกพี่น้องที่กลิ่นปากเหม็นยังไง
ก็ใช้ซอสสิ
จบ วิธีเนี้ย common สุดเหมือนเป็นสากลโลกเลย
เออ
ก็คือการยื่นหมากฝรั่งให้
อ๋อ
แบบเนียนๆใช้ได้ไหม
เออเออที่สุด ใช้ไม่ค่อยได้เพราะว่าคนปากเหม็นมันไม่รู้ตัวเวลาทำแบบนี้ปุ๊บคนเราก็จะเจอว่าอ๋อกูไม่เอา
เออ
อ๋อเอออ๋ออ๋อ
ไม่กิน
ไม่เป็นไรครับเอออะไร
ไม่กิน เอออะไรอย่างเงี้ย
บ้านเราอ่ะชอบใช้วิธีเล่นมุกใครตดวะอะไรกันแล้วจิ๋วว่าอ๋อจิ๋วหาว
แต่มันก็ยังดูอ้อมๆอยู่อันที่เป็นวิธีตรงจริงๆคือยังไงนะจิ๋ว
คือวันนี้นะคะเรามีมินิเว็บไซต์มานำเสนอชื่อเว็บว่าเซาชนะ อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีการแบบเหมือนเล่นเกมละกันวิธีแบบเอ้ยไม่กล้าบอกเรื่องกลิ่นปากตรงๆเออก็คือ
เออ อืม ก็ลองส่งเว็บนี้ให้เขา
ก็ลองส่งเว็บนี้ไปเฮ้ยมึงเกมนี้สนุกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเว็บของซอชนะเนี่ยเป็นมินิเว็บไซต์ที่สามารถให้คนเข้าไปสามารถให้คนเนี่ยเข้าไปร่วมสนุกกันได้
อ่า ใจเย็นๆนะ โดย
โดยที่จะมีทั้งหมดแปดคำแปดคำ โดยที่จะมีทั้งหมดแปดคำถาม
ด่ากูเยอะไอ้ควาย
โดยที่จะมีทั้งหมดแปดคำถามคำถามละสามวินาที
แล้วแล้วตอบครบแล้วจะก็จะรู้ว่าเราปากเหม็นหรือไม่เหม็น
ใช่เราก็จะรู้คะแนนความเสี่ยงว่าเรามีคะแนนความเสี่ยงเรื่องกลิ่นปากเท่าไหร่จากการตอบคำถามของเรา
อ่ะเริ่ม
ไม่ต้องเล่นหรอก มันต้องอัดหน้าจอ
ต้องอัดหน้าจอปล่อยปล่อยอัดหน้าจอไว้หน่อย
อย่าเลยกูเพิ่งซื้อ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอลวิน ดอท คอม
พิมพ์ซอชนะได้ไหม
ได้หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอลชนะ ดอท คอมก็ได้
เสร็จแล้ว
อ่ะโอเคตอนนี้เราเข้ามาที่เว็บซอชนะแล้วนี่เขาเขียนว่าอะไร
ซอชนะ
Speedy Quiz ที่จะป่วนคุณด้วยคำถามที่เดาทางไม่ได้จนคุณเผลอเปิดไทม์ไลน์ของความเสี่ยงต่อการมีกลิ่นปาก
อ่า
อ่า
โอเค
อ่ะล็อกอินก่อน
เข้าสู่ระบบ
เออ
เริ่ม โอ้โหยาวจังอ่ะไม่เอาไม่อยากอ่านเลย
อันนี้เขา
อ่ะนั้น
อัน
โง่เกินเล่นไม่ได้
โอเครับทราบยินยอม
เมื่อกี้คือยินยอมโอนบ้านให้
เอาหลังนี้ก็เป็นของเขาแล้ว
เออเออ เขาจะมีแปดข้อให้ตอบข้อละสามวิแล้วมันจะไปประมวลผลเรื่องความเสี่ยงให้
อ่า ถ้ายิ่งได้เยอะยิ่งได้รับส่วนลดเยอะในการไปซื้อ Salz ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ
อ๋อ
ใช่
อ่า
กับสองคือถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคนแรกแล้วมีเอ่อมีค่ากลิ่นปากเยอะก็จะได้รับยาสีฟัน
เออ
Salz คะสูตร
อ่าโอเค
อืม เราสามารถเอาค่าความเสี่ยงที่เราได้อะไปบริจาคให้กับคณะทันตแพทย์ที่มหาวิทยาลัยจุฬา
จุฬา หนึ่งสิทธิ์ก็คือได้สามสิบบาท
เราสามารถเลือกเอาสิทธิ์เลือกเลือกเอาอย่างใด
อ๋อเลือกว่าเราจะเอายาสีฟันไว้เองหรือเปลี่ยนยาสีฟันไปเป็นการ
เออ ใช่
บริจาค
บริจาคโอเค
เออ
อืมโอเค
โอเค
อ่า
ดอกจันยอดบริจาคสูงสุดรวมหนึ่งแสนบาทครับผม
ผู้ร่วมสนุกทุกคนสามารถนำส่วนลดที่ได้รับไปใช้กี่ครั้งก็ได้ที่ Lion Shop ออนไลน์ทั้ง สี่ ช่องทางได้แก่ Shopee Silingo Trade ดับเบิลยู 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 ดอท ไลออนช้อปปิ้ง เอาใหม่
Lion Shop ออนไลน์
<laughs> ขอโทษ
อ่านหนังสือไม่แตก Lion Shop Online com และ
อ่านไม่ออก เอาใหม่เอาใหม่
ไลน์ at Lion Family ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ จนถึง สามสิบ เมษายน หกสี่ ครับ
โอเคอ่ะเริ่มเล่น
ส้มตำเจ้าเด็ดที่กินล่าสุดชื่อว่าอะไร
โอ้โหไม่ได้กินนะ
ในหนึ่งวันแปรงฟันกี่ครั้ง
สองครั้ง
ใช่เหรอ
หากฉันมีสิบมือเหมือนทศกัณฐ์ สิบมือนั้นฉันจะ
แปรงฟันด้วยซอล
รักลูกค้ามาก
คุณใส่แมสวันละกี่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
ปลาหมึกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
Salz เค็มแต่อะไร
แต่ดี
ของกินที่เคยกินแล้วปากเหม็นที่สุด
ทุเรียน
ถามหน่อยสิที่เราคุยกันอยู่เนี้ยเรียกว่าอะไร
ซอลชนะเย้ ถูกมาถูกหลายข้อเลยความเสี่ยงน้อยฮันนี่ คุณเนี่ยความเสี่ยงน้อยที่จะมีแบคทีเรียเป็นต้นเหตุของกลิ่นปากนะคุณต้องดูแลช่องปากเป็นอย่างดีแน่ๆหรือไม่คุณก็ต้องตอบคำถามเก่งสุดๆได้ส่วนลด แปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอเคเย้
บอยลองขำหน่อยดิ
ก็ทิ้งพี่นายกรรมไว้หรือเปล่า
ดิ้นไปก่อน ทำงานแล้วเหรอ
ไปพวกนี้น้อยจะตอบทุกความหาให้สั้นที่สุด
อ่า
แค่แบบแฮะอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เวลาเจ็บร้องยังไง
มันเป็นอากาเหรอ
เหงื่อของคุณมีสีอะไร
น้ำเงิน รักลูกค้า
เสาเสาเสา
สองระหว่างใส่แมสเคยได้กินปากตัวเองไหม
เปรี้ยว
ผีอะไรเหม็นที่สุด
ได้เหรอ
มีความเสี่ยงน้อย
เว็บ Salz ชนะเนี่ยเล่นกับมือถือก็ได้เดี๋ยวลองให้เจ๊ปามเล่นกับโทรศัพท์
อ๋อ อ๋อเหรอ
เล่นกับโทรศัพท์สิ
โอเคเริ่ม
เหงื่อของคุณมีสีอะไร
หีบ
คุณใส่แมส วันละกี่ชั่วโมง
ตลอดทั้งวันไม่เคยถอด
เอาแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ย
เออ ยกเว้นตอนนี้
พูดชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีมาหนึ่งชื่อ
สงขลา
สงขลาบุรี
ว่าแล้ว
อืมความ
ความ
น้อย
เสี่ยงน้อย
เสี่ยงน้อยโอ้
อ่ะต่อไปตากอ
รอจนหนวดขึ้นหมดแล้ว
กูไปตัดผมมารอบนึง
ทำไมรอจนเล็บหายไปด้วย
แคบยัง
อะไรนะ
แคบยัง
ต่างคนต่างอยากลบ
ผมไม่มี airtime
สตอ
ยัง
ยัง
สตอ
ยัง
จะบอกเพื่อนมาว่าคุณอะปากเหม็น
บอก
ของกินที่เคยกินแล้วปากเหม็นที่สุด
กระเจียวเทียม
ขมคอนึกถึงอะไร
ไอ้ปอยตด แล้วไม่บอก
ผีอะไรเหม็นที่สุด
ผี
เป็นจริงว่ะ
และของก็ออกมาเป็น
เสียงสูง อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ แค่นี้เอง
ก็บอกแล้วว่าให้แปรงฟัน
ทางโน้น
มึงอยู่นี่ใครขี้วะ ไม่ได้การคุณเสี่ยงจัดๆที่จะมีแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นปากอาจเป็นเพราะคุณไม่มีเวลาหรือตอบคำถามเราไม่ทันก็เป็นได้เพื่อขจัดทุกความเสี่ยงของกลิ่นปากรับไปเลยส่วนลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็สามารถเอาส่วนลดนี้ไปซื้อที่ Lion Shop ออนไลน์ได้ ถ้าก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คนแรกก็จะได้รับยาสีฟันฟรีจากทางซอด้วย
อ๋
กี่แท่ง
เออ
อ
หนึ่งอันคละสีคละรส
แล้วก็สามารถไปทำบุญได้ด้วย
ใช่ก็เอาไปบริจาคที่คณะ
อืม
การแพทย์
ทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
เดี๋ยวปอยจะกลับไปผมยาวก็จะกลับไปไม่มีหนวดน้องปอยจะกลับไปมีเล็บไป
อ่ะใครที่อยากจะไปทดสอบแบบนี้บ้างนะก็ไปทดสอบได้ที่ saltwin dot com นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท saltwin dot com เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนทานเสร็จเนี่ยถ้ามีกลิ่นปากจะได้ใช้ Salz ในการแปรงฟันได้ดี
อยากกินสตอ
เมื่อกี้หม่าม้าทำไก่ผัดเกลือไม่บอกไม่ต้องใส่เกลือใส่ซอส
อ่ะโอเคใครที่ชอบคลิปของเรานะครับก็สามารถ
กดไล
กดแชร์
ค์
กด subscribe
ตรงนี้นะคะ
แชร์
แชร์แชร์
แชร์
แชร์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 
แชร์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 
แชร์แชร์แชร์
แชร์ทำทำหน้าแปรงฟัน
แชร์
แชร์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 
ก่อนดูน่ากลัวมาก
เมื่อกี้คิดแล้ว